ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งรถไถน้อยมินินะครับผม ครับโอ้เมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะ
ฝนตกแห้ง
ครับน้ำหงเลยเหนียวครับพี่น้องบ้านเหนียวเหนียวแห้งครับ
<laughs> เหนียวต้องเหนียวมากเลยแหละ
เอาเดี๋ยวติดตามชมเลยครับผม
โอเค
ตัวนี้ไถเกียร์3นะครับ
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา โอ้ไปไวแต่นอบาดนี่คือสิย่างนำทันเลย โอ้ เป็นเกียร์3พุ่นนะครับ คือว่าเกียร์รถนี่มีอยู่5เกียร์นะครับเพิ่นไถเกียร์3นะครับ ภาพก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใดเนาะ <laughs> คงย่างนำก้นเพิ่น <laughs> แต่เบิ่ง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  โอ้ย
ก้อนหินก้อนหินเอาก้อนหินออก
<laughs>
นะครับโอ้ยดินก็เหนียวเหนียวพี่น้องเลยขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดครับ ทีนี้ดินเหนียวครับ
โอเคเบิ่งลักษณะก้อนขี้ไถออกนะครับผม เบิ่งทางหลังเนาะ โอ้น้ำ
หินก้อนหิน
<laughs> เบิ่งเอานะครับ
โอ้ยเหนียวแห้งพี่น้องเลย คุณน่ะรถกันที่ทั่วไป
โอ้
ออกเกี่ยวกับง่ายๆครับ
<laughs>
เนี่ยเกียร์2นี่3ไปเกียร์3เลยพี่น้องเลย
ไปบัดนี้โอ้ อาจจะมีสะดุดมั่งนะครับมีก้อนหินหลายเนาะ
แห้ง
<laughs> ให้เพิ่นเป็นไห้หินแห่นะครับผม โอ้ยางบ่ทันเพิ่นแล้ว โอ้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 
เนี่ยพี่น้องนี่สิ
เนี่ย
เข้าเก็บขึ้นไว้เลยครับนี่
ระวังครับระวัง <laughs> ระวังเอานะครับผม
โอ้ต้นมันขาดเลย
<laughs> โอ้น้ำน้ำน้ำพี่น้องน้ำ น้ำครับน้ำบ่ท่านบ่ท่านเพิ่น <laughs> เย้ เบิ่งเอานะครับผม
เอาครับผม คลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับพี่น้องจะได้กับฝากติดตามครับผมสวัสดีครับ